สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุขคนค่ะพบพอก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะยังบ่ทันได้ขึ้นเครื่องค่ะพี่น้องขึ้นเครื่องวันที่สิบห้านะคะขึ้นเครื่องวันที่สิบห้าวันนี้ก้อยก็ไปซื้อของฝากลูกค่ะ อืม ตุ๊กตาพี่น้อง ตุ๊กตาเนี่ยมันจะเป็นนุ่มๆไหมค่ะเนี่ยนี่นุ่มๆนุ่มๆตุ๊กตานุ่มๆนี่เอาไปฝากลูกค่ะพี่น้องนะ เห็นมันหนาหักดีเนาะค่ะ ของก็ว่าไม่ยังหลาย <laughs> มีกระเป๋าหล่อหลากหน่อยใบเดียว นี่แหละค่ะกับของเล่นนะคะพี่น้องนี่ ของฝากของเล่น ตุ๊กตา เอาไปฝากหลานค่ะเนี่ย นี่ฝากลูกสาวอันนี้ฝากหลาน แต่ว่าเป็นตาฮักตาฮักเด้ นี่ ฝากน้องข้าวหอมนะคะ น้องข้าวหอม เป็นตาฮักค่ะ นี่ให้ลูกชายรถค่ะ อันนี้รถตำรวจ รถตำรวจเกาหลีค่ะพี่น้องเอาไปฝากลูกชาย นี่ จะไปฝากร้านอีกคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเวลา เวลาเห็นหยังที่แบบว่าเป็นตาฮักแต่อยากซื้อนะอยากซื้อให้ลูกให้หลานไหมคะเนี่ย ถึงราคามันจะบ่หลายดอกพี่น้องสองสามร้อยนี่แหละค่ะนี่ เจ็ดพันวอนสองร้อยพอบาทบ้านเฮานะคะซื้อ เพราะว่า นี่เขาเขาคือบ่ได้มาเกาหลีอีกแล้วเนาะพี่น้องคือเป็นของฝากไป อันนี้ลูกชายเอาสิเอานี่ลูกชายสิเอา อืม กับซองค่ะ ซองเอาไว้ไปใส่ ใส่ เออนี่ยังล่ะ ใส่อันเงินนะคะพี่น้องอืมให้ผู้เฒ่านะคะ เดี๋ยวสิให้ผู้เฒ่าหยิบเอาผู้ละอัน ว่าผู้ใดสิได้น้อยได้หลายแต่ว่าก็สิ ใส่ ใส่หลายบาทเติบอยู่ค่ะ นี่ งามงามพี่น้องนี่ซอง ซองแบงค์ห้าหมื่นของเกาหลีนะคะนี่ นี่ งาม งามอยู่ดี นี่ล่ะ ปล่อยก็บ่ได้อิหยัง <laughs> ไหนมาคาร่ากับลิปสติกค่ะ กลับบ้านเรานะคะ นี่แหละ มาใบเดียวกระเป๋าใบเดียวกับกระเป๋าใบเดียวน้อยๆซ้ำ บ่มีหยังหลาย เอาเสียใส่กระเป๋าไอ้ กระเป๋าเป้ให้บ่าวเด เพิ่นนั่นหิ้วเอา อืม กับตุ๊กตา ไปฝากลูกฝากหลาน เฮาเอาแต่ความสำเร็จกลับบ้านเฮาเนาะค่ะ บ่ต้องเอาหยังมากมายดอก คนเฮาเนี่ยมาเกาหลีอ่ะมันบ่มีความแน่นอนพี่น้อง ฮอดเวลาได้เมือมันก็ได้เมือเองนะคะอืม คิดฮอดบ้านแรง พ่อมีแค่นี้ใช่ไหมพ่อ
อืม
กับบ่าวเดชเพิ่นก็ได้กระเป๋าพี่น้อง ไปใส่โทรศัพท์ใบใบนี้สามหมื่นติพ่อ เห็นบ่
อืม
พ่อใบละสามหมื่นใช่ไหม
อืม
นี่พี่น้อง ก็ได้ใส่โทรศัพท์
อยู่มันมาได้กะ
เด้เออใครว่า
อันนั้นลบไปสวดข้างห้องออกมาแล้วนะ
เด้อืม
สวดว่าสงสัยมาเสียบเลย
เออเออ
มันสิคุยกันไว้เนาะ
อืมอืมอืมเป็นหยัง ใครบอก
เรียนมาหมิ่นอยู่นี่
เด้อืมอืม
ผมสวดลบสวด อยู่ข้างห้องออกหมดแล้วนะ
อืม อืมอืม
ผมลบลบ ลบสวดอยู่ข้างห้องออกหมดแล้วครับ
อืม
ก็สิหนีจากคนอย่างนั้นมาเลยตัว
มันบ่มีวีดอก นี่แหละพี่น้องเอาไว้แค่นี้เด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าอยู่บ้านเฮาค่ะ